สวัสดีครับท่านผู้ชม นโยบายแช่แข็งเศรษฐกิจของรัสเซีย เพื่อต้องการบีบให้รัสเซียยุติสงครามในยูเครน มันเริ่มต้นครับ จากชาติยุโรปได้หันไปพึ่งพาแหล่งพลังงานจากแหล่งอื่น แทนพลังงานจากรัสเซีย โดยยุโรปได้หันไปพึ่งพาแหล่งก๊าซและน้ำมันจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียม และตะวันออกกลาง โดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นตัวกลางในการเจรจา ซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นเด่นชัดมากยิ่งขึ้น เมื่อโดนัลด์ทรัมป์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ทรัมป์ได้เดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบีย เพื่อเจรจาการส่งน้ำมันจากตะวันออกกลางไปขายยังยุโรป ซึ่งทรัมป์ก็เสนอให้อิหร่าน ขายน้ำมันดิบผ่านจีน กลั่นไปขายยังตลาดโลกเช่นกัน โดยทรัมป์ต้องการให้ราคาน้ำมันลดลง เพื่อป้องกันภาวะเงินเฟ้อ ขณะเดียวกันก็ไม่ต้องการให้ชาติใดๆ ไปทำการค้า ซื้อน้ำมันจากรัสเซียมากลั่นขายในตลาดโลก ซึ่งอินเดียก็เป็นอีกชาติครับ ที่พยายามต่อต้านดื้อดึงที่ยังคงจะซื้อน้ำมันจากรัสเซียมากลั่นขายทำกำไร แต่ด้วยกำแพงภาษีที่ทรัมป์วางไว้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า น้ำมันทำให้อินเดียต้องหันไปหาน้ำมันจากแหล่งอื่นเช่นกัน โดยเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม โรงกลั่นน้ำมันของรัฐอินเดียประกาศว่าจะระงับการซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซียทันที ท่ามกลางแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นจากสหรัฐอเมริกา และภาษีนำเข้าสินค้าอินเดียของวอชิงตัน แหล่งข่าวในอุตสาหกรรมกล่าวว่า การตัดสินใจดังกล่าวอยู่ระหว่างการรอคำสั่งเพิ่มเติมจากรัฐบาลอินเดีย ตัวแทนของบริษัท Indian Oil Corporation Bharat Petroleum Corporation และฮินดูสถานปิโตรเลียมคอร์ปอเรชั่น วางแผนที่จะงดการซื้อน้ำมันดิบในตลาดโลกในรอบการซื้อครั้งต่อไป จนกว่าจะได้รับคำแนะนำที่ชัดเจนจากรัฐบาล แหล่งข่าวซึ่งขอไม่เปิดเผยชื่อ เนื่องจากไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดเผยต่อสาธารณะกล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่า ไอ โอ ซี ได้ซื้อน้ำมันดิบจำนวน ห้า ล้านบาร์เรลจากสหรัฐอเมริกา บราซิล และลิเบีย ซึ่งเป็นขั้นตอนล่าสุด ในชุดการซื้อเพื่อการส่งมอบที่รวดเร็ว ซึ่งการซื้อน้ำมันดิบของอินเดียในตะวันออกกลางและตลาดอื่นของโลก มีการคาดการณ์กันครับว่าราคาน้ำมันดิบจะพุ่งสูงขึ้น แต่สุดท้าย เมื่อวันพฤหัสบดี ราคาน้ำมันดิบเบรนท์แทบไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล หลังจากลดลงติดต่อกัน ห้า วันแล้วครับ ก็มีแต่ราคาน้ำมันในบ้านเรานี่แหละครับ ที่ไม่ลดลงตามตลาดโลกเสียที ความพยายามหาน้ำมันจากแหล่งอื่น ยังมีรายงานครับว่า อาเซอร์ไบจานและอาร์เมเนียได้ตกลงที่จะยอมให้สหรัฐอเมริกาเป็นผู้เข้ามาไกล่เกลี่ยในการสร้างเส้นทางจากอาเซอร์ไบจานผ่านอาร์เมเนียไปยังตุรกีเข้าไปขายน้ำมันยังยุโรปอีกทาง โดยอาเซอร์ไบจานนั้นครับอุดมไปด้วยทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากรายงานสถิติพลังงานโลกของ บี พี ประจำเดือนมิถุนายน พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ระบุว่า อาเซอร์ไบจานมีปริมาณสำรองน้ำมัน เจ็ดพัน ล้านบาร์เรล หรือ หนึ่ง ล้านตัน คิดเป็น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของปริมาณสำรองน้ำมันทั่วโลก มีการผลิตน้ำมันทั้งบนบกและนอกชายฝั่งในทะเลแคสเปียน โดยการผลิตน้ำมันนอกชายฝั่งคิดเป็นประมาณ หนึ่งในสี่ ของปริมาณทั้งหมด แหล่งน้ำมันอาเซอร์ไบจานซีรัก ดีฟวอเตอร์กูนาชีหรือ เอ ซี จี ตั้งอยู่ห่างจากบากูไปทางตะวันออกประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เป็นแหล่งน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของอาเซอร์ไบจานในแอ่งแคสเปียน พวกเขาค้นพบในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในสมัยที่อาเซอร์ไบจานเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต ประกอบด้วยชั้นหินกากน้ำมัน แต่ละชั้นที่ลึกลงไปใต้พื้นทะเลแคสเปียน สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย เมตร รัฐบาลอาเซอร์ไบจานและกลุ่มน้ำมันต่างชาติ สิบเอ็ด แห่ง ได้ลงนามในข้อตกลงสัมปทาน พี เอส เอ ที่บากูในเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เดิมทีอาเซอร์ไบจานส่งก๊าซผ่านท่อรัสเซียและจอร์เจียไปยังทะเลดำและยุโรป แต่จากสงครามที่รัสเซียเป็นผู้ก่อขึ้น และความไม่พอใจของรัฐบาลบากูที่รัสเซียไม่ยอมรับผิดชอบ กรณียิงเครื่องบินโดยสารของตนตก แถมยังทำร้ายและจับตัวชาวอาเซอร์ไบจานอีก ทำให้บากูหันไปพึ่งพาตุรกี และพยายามจับมือเป็นมิตรกับอาเซอร์ไบจานเพื่อยุติความขัดแย้งของทั้งสองลง โดยจะทำให้บากูสามารถส่งออกก๊าซและน้ำมันผ่านเยเรวานไปยังนาคีชีวานและตุรกีไปยังยุโรป โดยไม่ต้องพึ่งพารัสเซียอีกต่อไป ล่าสุดครับ ในวันที่ แปด สิงหาคม นั่นก็คือวันนี้ ประธานาธิบดีอาเซอร์ไบจาน อินฮัม อาลีเยฟ และนายกรัฐมนตรีอาร์เมเนีย นิโคล ปาชินยาน จะลงนามข้อตกลงที่ทำเนียบขาว ที่จะยอมให้สหรัฐอเมริกาจัดทำเส้นทางดังกล่าว ซึ่งขัดแย้งกันมาอย่างยาวนาน แม้แต่รัสเซียเองก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ ผู้นำของอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานจะลงนามในเอกสารร้องขอให้ยุบกลุ่ม โอ เอส ซี อี มิน ซึ่งมีฝรั่งเศส รัสเซีย และสหรัฐอเมริกาเป็นประธานกลุ่ม มาตั้งแต่ก่อตั้งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยมีเป้าหมายเพื่อไกล่เกลี่ยความขัดแย้งของทั้งสอง นั่นก็คือเมื่อทั้งบากูและเยเรวานไม่มีข้อขัดแย้งกันแล้ว กลุ่ม โอ เอส ซี อี ก็ไม่จำเป็นต้องมีอีกต่อไป นั่นก็คือบากูและเยเรวานต้องการตัดลดอิทธิพลของรัสเซียในคอเคซัสใต้ลง แม้ว่ารัสเซียจะเช่าฐานทัพของอาร์เมเนียจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ก็ตาม การมีเส้นทางขนส่งน้ำมันและก๊าซเส้นทางบากู นาคีชีวาน และตุรกีใหม่นี้ นอกจากจะสามารถขนส่งน้ำมันและก๊าซของอาร์เมเนียได้แล้ว จะยังเป็นเส้นทางการส่งออกน้ำมันของคาซัคสถานอีกด้วย โดยคาซัคสถานมีปริมาณสำรองน้ำมันดิบประมาณ สามหมื่น ล้านบาร์เรล ประมาณ สี่จุดแปด ล้านล้านลิตร ซึ่งทำให้เป็นหนึ่งในประเทศที่มีปริมาณสำรองน้ำมันดิบมากที่สุดในโลก นอกจากนี้คาซัคสถานยังเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ โดยมีสัดส่วน สามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำมันทั้งหมดของโลก และแม้ว่าคาซัคสถานจะมีรัสเซียเป็นหุ้นส่วนในบริษัทน้ำมันในประเทศ แต่หากคาซัคสถานลดการพึ่งพารัสเซีย และหันมาคบกับชาติตะวันตก ซึ่งคาซิมโยมาตโตกาเยฟ ผู้นำประเทศก็ไม่ได้กินเส้นกับปูตินนัก โดยมีนโยบายหันหาชาติตะวันตกเช่นกัน ก็เป็นไปได้ครับว่าคาซัคสถานอาจถอนหุ้นของรัสเซียออก และแทนที่หุ้นจากชาติตะวันตกแทน ซึ่งการที่รัสเซียติดหล่มสงครามในยูเครน ทำให้ชาติเหล่านี้ไม่มีทางเลือกครับ เนื่องจากรัสเซียเบ่งบารมีใส่พวกเขาตลอด และมีแนวโน้มจะรวบรวมประเทศของพวกเขาผนวกเข้ากับรัสเซียอีกครั้งด้วยซ้ำ การหันหาชาติตะวันตกจึงถือเป็นทางรอดของพวกเขา และการสร้างเส้นทางขนส่งใหม่ที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำจึงเป็นจุดเริ่มต้นทางสัญลักษณ์ที่ชัดเจนครับว่า ต่อไปนี้อิทธิพลเหนือภูมิภาคคอเคซัสใต้สหรัฐอเมริกาคือผู้มีอิทธิพลบริเวณแห่งนี้แล้ว และสหรัฐอเมริกาพร้อมที่จะขยายอิทธิพลไปยังชาติในทะเลแคสเปียนต่อไป ซึ่งแอดมินก็อยากรู้ครับว่า หากรัสเซียขายพลังงานผ่านชาติเหล่านี้ไม่ได้ แถมทรัมป์ยังเปิดทางให้อิหร่านขายน้ำมันแข่งรัสเซียผ่านจีนได้อีก เศรษฐกิจรัสเซียจะเป็นอย่างไร และอินเดียผู้บริโภคน้ำมันมหาศาลจะยอมหักกับสหรัฐอเมริกาเพื่อซื้อน้ำมันจากรัสเซียต่อไปหรือไม่ อย่าลืมครับว่ารัสเซียก็มีทั้งปากีสถานและจีนที่จ้องจะรุกบุกเมื่อไหร่อีกครั้งก็ไม่รู้ หากอินเดียทิ้งอเมริกาไปเข้ากับรัสเซีย อินเดียจะสู้จีนกับปากีสถานได้อีกหรือ แถมการค้าขายกับสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาและยุโรปก็คือแหล่งขายสินค้าอันดับหนึ่งของอินเดียอยู่ แอดมินมองว่าเกมนี้สุดท้าย อินเดียชาติยุโรปคงหันหาแหล่งพลังงานอื่น นอกจากรัสเซียได้อย่างแน่นอนครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ